พาไปดูเคสเนาะ คนไข้มีปัญหาหมอนรองกระดูกที่เอวมันเสื่อม พอเสื่อมแล้วความยืดหยุ่นมันต่ำ เวลาจะเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะปวดลงไปที่ขา โดยเฉพาะตื่นนอนตอนเช้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ารักษาอย่างไรบ้างนะ นี่คือหนึ่งในขั้นตอนการรักษาเนาะ ปัญหาคือพอมันเสื่อมข้อต่อจะยืดหยุ่นได้ไม่ปกติ มันก็จะตื่นนอนตอนเช้ามาเนี่ยมันจะรั้ง พอมันรั้งเดินมันก็จะลำบากในตอนเช้า ลุกขึ้นมาจะรู้สึกขัดปวดตึงแล้วก็ปวดลงขา นี่คือวิธีแก้ นะคะ วิธีการคือ นี่คือการเทคนิคการขยับข้อต่อ ตำแหน่งที่มันเสื่อมอะค่ะ มันก็เหมือนอธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเหล็กโดนสนิมกินเนาะ มันก็จะยืดหยุ่นไม่ค่อยดี เช้ามาก็ตึงๆ ปวดลงมาตามแนวขา นั้นวิธีแก้คือนี่ไง ก็ขยับโยกมันเลย ให้เกิดความยืดหยุ่นขึ้นนะคะ
เป็นโรคนี้
เนี่ยโยกไป
ค่ะ โรคนี้มาก
ซึ่งวิธีการขยับข้อต่อเนี่ย จะขยับตั้งแต่ข้อต่ออุ้งเชิงกราน ยาวตามแนวข้อต่อที่มีปัญหาเรื่องความเสื่อมอยู่เนาะ ปัญหาคือปวดอันนี้ แล้วก็วิ่งยาวลงมาตามแนวขา คุณป้าคะ ตอนนี้รักษาไปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้างแล้ว
คือโดยรวมมันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ มัน มันขยับตัวอะไรได้คล่องขึ้นใช่ไหมในตอนเช้าใช่ไหม
ใช่ๆใช่ดีขึ้น แต่ว่าตอน ก็ยังมี ยังมีนะคะ ยังมี หมายถึงว่าเรายังมีอาการ แต่ว่ามันก็ดีกว่าแต่ก่อน
อืม
ที่ว่าเราไม่ได้รู้วิธี
อืม เมื่อก่อนไม่รู้ว่าต้องดูแลตัวเองยังไงใช่ไหม
ก็ก็รู้ค่ะ แต่ไม่ทำ
ไม่ทำ <laughs> ตอนนี้มันไม่ค่อยปวดแล้วใช่ไหม
<chuckles>
แต่ว่าเหลือ เหลือปัญหาก็คือเดินไกลๆยัง ยังเดิน
ค่ะใช่ๆๆใช่ใช่ค่ะ
เดินไกลยังไม่ค่อยได้ใช่ไหม ทำไม ทำไมคนไข้ยังเดินไกลไม่ค่อยได้
เอ่อ เพราะว่าคนไข้ยังกล้ามเนื้อสะโพกไม่แข็งแรง แล้วคนไข้ยังไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้อ
คุณป้าไม่ทำไมไม่ได้ออกกำลังกาย
ก็
มันเหนื่อยเหรอ
ก็ออกค่ะ แต่ว่าบางทีใช่ๆๆ
มันน้อยไปใช่ไหม ทำกี่ครั้งกี่เซต
คนไข้ทำบางที ห้า ครั้ง แปด ครั้ง
อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ
อ๋อ ได้แค่เซตเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ ปกติเวลาเราออกกำลังกายค่ะ มันจะต้องทำอย่างน้อยนะ อย่างน้อยนี่คือ แปด ครั้ง สาม เซต
ใช่ค่ะใช่
มันถึงจะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
เนาะปัญหาอันเนี้ยที่มันปวดเยอะๆ
อือ
เพราะว่าข้อมันติดค่ะคุณป้า พอมันเสื่อมแล้วมันจะ
ค่ะ
มันจะรั้งกันเนาะ วิธีแก้คือเนี่ยไปโยกให้แล้วเดี๋ยวเจาะคลื่นเข้าไปใช่ไหม กระตุ้นให้เกิดการซ่อมแซม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าออกกำลังกายอีกหน่อยนะ ทีเนี้ยมันจะกระชับและเดินได้ไกล เพราะเดินได้ไกลหรือไม่ได้ไกลเนี่ย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับกำลังกล้ามเนื้อด้วย
ค่ะ
นะคะ เมื่อกี้อาจจะมองไม่ชัดใช่ไหมคะ วิธีการคือน้องเขาขยับแบบนี้ค่ะ นี่คือกระดูกสันหลัง เวลาหมอนรองมันเสื่อมเนี่ยก็คือไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันเสื่อมเห็นไหมเนี่ยพวกหมอนรองกระดูกคืออันเนี้ยพอมันเสื่อมเนี่ยมันจะยืดหยุ่นน้อย พอยืดหยุ่นน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายไม่ยืดหยุ่นเช้าเช้ามาก็จะตึงเยอะ วิธีการคือข้อพวกนี้จะตึงรั้งไปหมดเลยในตอนเช้าพอขยับใหม่ๆนะบางคนก็บางคนก็จะเสียวแวบบางคนก็ปวดตึงแบบรู้สึกขัดตึงไปในตอนเช้าเยอะๆหน่อย นี่คือปัจจัยเรื่องความเสื่อม ความเสื่อมที่โดยเฉพาะถ้าถ้าเสื่อมแล้วอักเสบเยอะเนี่ยจะเจ็บมากเลยในตอนเช้า แต่ถ้าเสื่อมแล้วก็ไม่ค่อยอักเสบแล้วก็ก็จะเป็นแบบตึงๆไม่เมื่อยช้าๆพอให้รำคาญเนาะวิธีการคือเมื่อกี้น้องเขาขยับข้อต่อพวกนี้ค่ะ ไปกระตุ้นขยับข้อทีละข้อเลยนะเนี่ยเขาเขาขยับข้อทีละข้อ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าปวดออกมาข้างข้างเดียวเนี่ยเขาก็จะขยับข้างเดียว แต่ถ้าตรวจเจอว่าโอ้ข้างเนี้ยมันก็รั้งด้วยก็จะขยับสองข้างนะคะ โยกลงไป ถามว่าทำไมโยก ก็ในเมื่อเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ถ้ามันเสื่อมมันจะไม่ยืดหยุ่นดีเหมือนเดิม พอพอเป็นแบบเนี้ยมันก็จะมีอาการออกมา วิธีแก้คือเข้าไปโยกมัน ให้มันคลายตัวได้ให้มันยืดหยุ่นได้ เพียงแค่นี้อาการปวดอาการชาต่างๆ หรือเจ็บมันก็จะน้อยลง แต่ว่าเขาก็จะมีใช้เทคนิคอื่นๆร่วมด้วย อย่างเช่นใช้เครื่องมือ อย่างเช่นคลื่นอัลตราซาวด์คลื่นอัลตราซาวด์ทำไง ก็เจาะลงไปตามแนวปุ๊บขึ้นไป นะคะ แล้วก็อะไรอีกใช้เครื่องดึงหลังไงสำหรับบางคนต้องใช้เครื่องดึงหลังควบคู่ ในกรณีที่ตรวจเจอว่าหมอนรองเนี้ยมันแคบมากๆเลยเห็นไหมสเปซเนี่ยถ้ามันแคบลงมากๆ เขาจะใช้เครื่องดึงหลังไปยืดมันออก เพื่อให้การกดทับเส้นประสาท ผ่อนคลายลง ไม่กดเส้นประสาทอาการปวดก็จะหายไป แต่สำคัญที่สุดคือคนไข้ต้องออกกำลังกายให้ร่างกายมันกระชับขึ้น มันเสื่อมแล้วไงข้างในมันเสื่อมเนี่ยเราทำให้มันไม่กดทับเส้นประสาทอะทำได้ แต่ว่าที่เหลือคนไข้ต้องออกกำลังกายให้มันกระชับขึ้น มันจะได้เดินได้ไกลๆได้ จะได้ไม่เจ็บ